เป็นยังไงกันบ้างคะคราวที่แล้วใครได้ลองเอาไปทำบ้างใครลองบอกตัวเองได้บ้างว่าเฮ้ย จริงๆฉันจัดการได้ worst case มาปุ๊บเฮ้ย ฉันจัดการได้แชร์ให้ฟังหน่อยนะคะว่าใครที่เอาไปใช้แล้วแล้วรู้สึกว่าเออมัน work เพราะครูเองอะค่ะครูอ่านคำนี้ ในบทนั้นนะสิ่งที่ครูชอบที่สุดคือประโยคนั้นเลย I can handle it เพราะว่าพอเรากลัวปุ๊บเราจะชอบคิดว่าสุดท้ายมันต้องแย่แน่เลยมันคือภาพแบบคนที่แบบ chaotic แบบเหมือนเขาเรียกอะไรบ้าๆแบบโอ๊ยโกลาหลในหัวแต่ถ้าเราแค่พูดว่าเฮ้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันว่าฉันจัดการได้ว่ะ วุบ มันรวมตัวมันสงบเลยถูกไหมแล้วครูก็เลยลองคิดถึง worst case ของครูว่าเออถ้าเกิดครูเป็นนอนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตโชคดีของครูคือ ครูรัก ในการศึกษาเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนาะ พระพุทธองค์ท่านให้ลมหายใจพุทโธพุทโธการบริกรรมพุทโธไปแล้วกายมันมันจะเดี้ยงแค่ไหนตราบเท่าที่เรายังมีลมหายใจเราก็ยังสามารถนอนบริกรรมพุทโธได้อะไรเงี้ยเราก็เลยคิดมันก็มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นถ้าเกิดสมมติมันเกิดขึ้นจริงๆอะนะถามว่าเสียใจไหมกลัวไหมกลัวแต่ว่า anyway ฉันสามารถจัดการได้ฉันว่าฉันจัดการมันได้นึกออกไหมคะมันเลยทำให้ทุกอย่างมันดูโอเคไปหมดเลยอะลองพาตัวเองไปคิดถึง worst case แล้วลองคิดว่าเฮ้ยฉันจัดการได้ สิ่งที่ครูถามตัวเองนะว่าอะไรคือแก่น มันคือคำว่าเป้าหมายค่ะ เป้าหมายชีวิตอย่างของครูเงี้ยทำไมครูถึงคิดว่าครูดิวได้เพราะครูเอาจิตของครูไปลิงก์กับเป้าหมายสูงสุดเพราะครูอยากอย่างที่บอกว่าครูอยากปฏิบัติธรรมให้สูงสุดนะคะให้เดินทางเข้าใกล้สู่คำว่านิพพานให้มากที่สุดฉะนั้นนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความปรารถนานี้ไม่เคยสั่นคลอนฉะนั้นบางครั้งบางทีมนุษย์เราอะค่ะจะต้องหาเป้าหมายในชีวิตที่ไม่ได้ลิงก์กับใครด้วยนะคะ อันนี้ครูขอบอกไว้เพื่อเป็นการให้เราทุกคนนะคะมีเป้าหมายที่สำคัญที่เป็นเป้าหมายของเราเองนะคะเช่นอย่างถ้าคุณเป็นคริสต์หรืออิสลามเป้าหมายสูงสุดของคุณคือการกลับไปอยู่กับพระเจ้า นะคะการทำความดีทั้งปวงเพื่อกลับไปอยู่กับพระเจ้าถ้าคุณเป็นพุทธศาสนิกชนเป้าหมายสูงสุดคือการเดินทางสู่นิพพานหรือพาตัวเองให้ไปอยู่ในสุคติภูมิ โลกหน้าของคุณจะต้องเป็นโลกหน้าที่ดีที่สดใส บางทีเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่ลองดูค่ะครูขอบอกแชร์ให้ฟังเพราะว่าครูมองว่าณวันนี้คุณอาจจะมองว่าไกลตัวเหมือนครูที่มองเมื่อเรื่องนี้เคยเป็นเรื่องไกลตัวอุ้ยนิพพานโอ้ไกล ตอนประมาณครูอายุยี่สิบครูยังโอ้ยไกลอยู่เลยถูกไหมคะแต่ว่ามันเคยได้ยินค่ะ ไอ้ของที่เคยได้ยินได้ฟังเนี่ยมันอยู่ในจิตเราแล้วเมื่อน้ำพร้อมนะคะฝนพร้อม ปุ๋ยพร้อมเดี๋ยวมันงอกในจิตเราเองครูก็เลยอยากจะแชร์ทุกคนว่า ลองลองดูว่าเราลองมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นคนดี เพื่อเป็นคนที่ สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้นะคะในทุกๆวันที่มีชีวิตอยู่มันก็อาจจะเป็นหลักชัยที่ทำให้เรารู้ว่าอะไรก็ตามฉันดิวได้ก็ได้โอเคไหมคะเอาละค่ะมาสู่ในบทที่สองบทที่สองเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วเขาบอกว่าถ้าชื่อเป็นภาษาอังกฤษของบทเขาเขาเขียนคำว่า can't you make it go away นะคะ it uh, can't you make it go away ก็คือเราไม่สามารถทำให้มันหายไปได้หรอไอ้ความกลัวเนี้ยคำตอบครูสรุปให้นะคะถ้าเกิดใครอยากไปอ่านลึกๆก็สามารถไปอ่านได้ในหนังสือเอ่อของซูซานเจฟเฟอร์สนะคะ Feel the Fear and Do It Anyway นะคะครูสรุปให้ห้าข้อค่ะห้าข้อที่จะทำตอบคำถามนี้ความกลัวมันจะหายไปได้ไหมข้อที่หนึ่งซูซานบอกว่าให้คุณรับรู้ถึงความจริงห้าประการนี้แล้วจะทำให้คุณเข้าใจความกลัวได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นข้อที่หนึ่งความกลัวจะไม่มีวันหายไปตราบเท่าที่ฉันโตขึ้นข้อที่หนึ่งครูชอบมากเลยคือเมื่อไหร่ที่คุณมีความกลัวแปลว่ามันเป็นมันเป็นเส้นที่จะทำให้คุณเติบโตนะคะคุณกลัวอะไรอ่ะคุณกลัวไปโรงเรียนวันแรกกลัวกลัวไม่รู้จักโรงเรียนเพราะนั่นมันคือหนทางที่จะทำให้คุณเติบโตพอคุณไปโรงเรียนซ้ำๆคุณไม่กลัวแล้วโรงเรียนไปสักครึ่งปีคุณก็ไม่กลัวแล้วถูกไหมคุณก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องวันนี้เราเอ่อได้มอบหมายงานตัวใหม่เข้ามาโอ้โหกลัวจังเลยมันไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นชินเลยแต่ลองทำดูซิอ๋อทำปุ๊บเฮ้ยเราเติบโตทางด้านสติปัญญาดีไม่ดีเติบโตด้านตำแหน่งการงานด้วยฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วทำให้คุณกลัวให้คุณยิ้มและอ้าแขนรับเลยค่ะเพราะมันคือสัญลักษณ์แห่งความเติบโตฉะนั้นนะคะมันจะไม่มีวันหายไปเมื่อมันมามันจะทำให้คุณโตถ้าวันไหนคุณไม่มีความกลัวอะไรในชีวิตเลยอันนั้นแปลว่าคุณจะเริ่มไม่โตแล้วนะคะข้อที่สองนะคะ truth ความจริงข้อนี้ครูชอบมากแล้วครูก็เอามาใช้สอนด้วยในทุกวันนี้นะคะเขาบอกว่าสิ่งเดียวที่จะทำให้ความกลัวหายไปได้คือการออกไปแล้วไปลงมือทำสิ่งนั้นซะนะคะครูจะใช้สอนเวลานักเรียนคนไหนกลัวขึ้นเวทีเหรอกลัวมากใช่ไหมอ่ะงั้นขึ้นซ้ำวันนี้เธอต้องขึ้นซ้ำขึ้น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 เอาให้ทีเลยนะคะ fear and do it ค่ะความกลัวอันนี้เป็นสิ่งที่สากลมากนะคะแอนโทนี โรบินส์ก็เคยพูดคำนี้ไว้นะคะว่า massive actions kill fear สิ่งที่เราทำซ้ำๆมักจะฆ่าความกลัวของเราเสมอฉะนั้นถ้าเราอยากให้กลัวหายไปลงมือทำค่ะนี่คือความจริงที่คุณหาทางอื่นไม่ได้แล้วเพราะความจริงมีหนึ่งเดียวค่ะข้อที่สามนะคะใกล้เคียงกับข้อที่สองมากคือข้อที่สองเขาบอกว่าถ้าอยากหายกลัวอะไรให้ออกไปจากบ้านแล้วไปลงมือทำสิ่งนั้นซะเห็นไหมคะแต่ข้อที่สามเขาบอกว่าถ้าคุณอยากรู้สึกดีกับตัวเองในเรื่องอะไรเหมือนกันเลยค่ะออกไปจากบ้านแล้วไปทำสิ่งนั้นซะ อย่ามัวแต่อยู่แต่กับบ้าน แล้วก็นั่งคิดว่าฉันอยากรู้สึกดีกับตัวเอง อยากหายความกลัวไม่มีทางช่วยนี่คือแฟกต์ค่ะ นี่คือความจริง อยากรู้สึกดีออกเดินทางลงมือทำค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ซูซานเขาบอกว่า มันไม่ได้มีฉันคนเดียวหรอกนะ ที่ต้องเผชิญกับความกลัวเมื่อเราไปอยู่ในขอบเขตใหม่หรือ territory ใหม่ๆ ทุกคนก็เป็นเหมือนเราทั้งนั้นแหละ นะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบมี ความเข้าใจผิดกับชีวิตนะคะว่าเฮ้ยคนนั้นนะเขาทำอันนั้นสำเร็จอ่ะเขาเก่งจังเลย คุณเห็นวันที่เขาสำเร็จแล้ว แต่คุณไม่เห็นวันแรกของการออกสตาร์ทของเขาว่าเขา แขนขาสั่นเหมือนพวกเราด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ ครูเงาะเนี่ยไป ถ่ายรายการออตอนนั้นรายการแรกเลยคนละดาวเดียวกันนะคะ ไปวันแรกเนี่ย เป็นพิธีกรนะคะห้า สี่ สาม สองยิ้มอย่างนี้ค่ะ หน้าสั่นระรัวเลยนะคะ แล้วพยายามที่จะยิ้มหามุมสวยตัวเองตลอดเวลา แล้วพอพูดปุ๊บมันตื่นเต้นหน้าละลักละลักนักเรียน นะคะนั้นแต่ตอนก่อนหน้านี้สอนคนสอนสอนสอนไม่เหมือนทำหรอกค่ะ จริง ฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดเรานะอยากจะเก่งในเรื่องไหน ลงมือทำค่ะนั้นครูถึงบอกไงถ้าครูวันนี้ครูไม่เคยไปแสดงครูยังไม่สอนการแสดง ถ้าครูยังไม่เป็นพิธีกรก็ยังไม่สอนพิธีกรนะคะ ก่อนหน้านี้เราไปโค้ชเขาให้เขาสบายใจเย็นนู่นนี่นี่นั่น ลงมือทำเลยค่ะ เราเคยเป็นพิธีกรไหมตอนที่สอนใช่ครูเคยเป็นพิธีกร แต่เป็นพิธีกรงานอีเวนต์ งานมหาวิทยาลัยต่างๆนานา แต่พิธีกรกล้องมาทีวีมาเนี่ยโอ้โหเรายังไม่เคยเป็นถูกไหมเพราะฉะนั้นพอเป็นวันแรกกลัวค่ะ กลัวแล้วไงต้องยอมแพ้เลยป่ะ ไม่ค่ะอ่าเราก็ทำซ้ำๆเทปที่สองทุกอย่างดีขึ้นแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็สามารถเอาประสบการณ์นั้นมาใช้สอนคนอื่นได้อีกด้วย ฉะนั้นนะคะวันนี้ไม่ว่าอะไรที่คุณกำลังเผชิญกับความกลัวต่อการก้าวข้ามออกนอกเขตแดนของคุณ ขอให้รู้ว่ามีคนร่วมกลัวไปกับคุณนะคะ และความจริงนะคะ ข้อที่ห้า ที่ซูซานเขียนไว้นะคะ สัจจะความจริงนี้นะคะ แฟกต์นะคะ ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้นะ เขาบอกเลยว่าการก้าวข้ามความกลัว การพยายามพาตัวเองก้าวข้ามความกลัว มันน่ากลัวน้อยกว่าการจำนนต่อความกลัวค่ะ ฟังดีๆนะคะ การพยายามก้าวข้ามความกลัว มันน่ากลัวไหมน่ากลัว แต่น่ากลัวน้อยกว่าบุคคลที่ยอมแพ้แล้วจำนนต่อความกลัว การที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความรู้สึกของการที่ไม่ลงมือทำอะไรเลย เป็นความรู้สึกของคำว่าในนี้เขาเขียนเขา helplessness นะคะ มันเหมือนกับ เฮ้ยฉันทำอะไรไม่ได้ ฉันไม่ฉัน ไม่มีค่า ฉันไม่มีความหมาย ฉันเป็นคนทุพพลภาพ ฉันเป็นคนไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่ได้ทุพพลภาพทางกายนะคะ เป็นคนทุพพลภาพทางจิต คือไม่สามารถลงมือทำอะไรได้ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวในหัวใจของมนุษย์มากกว่าการลงมือทำด้วยซ้ำ ฉะนั้นวันนี้ค่ะ ลองนึกถึงสภาพนะว่าคุณจะอยู่ยังไง กับภาวะที่คุณรู้เลยว่าเฮ้ยฉันเป็นพิธีกรที่เก่งได้หรือฉันสามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ดีได้แน่ๆฉันรู้เลยว่าพื้นที่นี้ถ้าฉันทำฉันรักที่จะทำมันฉันชอบแต่ ฉันไม่ทำดีกว่า ฉันกลัวฉันกลัวทำแล้วมันพลาดฉันก็เลยอยู่ตรงนี้แล้วมองคนอื่นทำสิ่งที่ฉันอยากทำมองคนอื่นประสบความสำเร็จ ครูบอกได้เลยค่ะว่าไอ้ความรู้สึกนี้มันแย่กว่าแย่กว่าการที่คุณจะลงมือพาตัวเองออกจากบ้านไปสมัครเรียนการพูดไปสมัครเรียนพิธีกรไปลองเทสหน้ากล้องลองเอากล้องมาตั้งลองซ้อมทำไลฟ์วันที่คุณกลัววันนั้นมันกลัวค่ะแต่ลงมือทำพอคุณลงมือทำปุ๊บคุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย ไอ้ความกลัวตัวนั้นมันไม่ได้น่ากลัวเท่ากับไอ้ความกลัวตัวแรกที่ฉันยอมหดหัวลงมาอยู่ในกระดองแล้วก็คอยมองสิ่งที่อยู่ข้างนอกด้วยความกลัว ลองถามตัวเองดูค่ะว่าวันนี้สิ่งที่คุณกลัวนะไม่ว่าจะเป็นกลัวอะไรก็ตามกลัวที่จะเข้าไป ออขอผู้หญิงชวนผู้หญิงออกเดทกลัวที่จะบอก สามีในสิ่งที่เขากวนใจเรา คุณกลัวแล้วคุณทนอยู่กับสิ่งที่คุณกลัวตรงนั้นน่ะมันเจ็บปวดทุกข์ทรมานแค่ไหนแต่วันนี้คุณลองอึบหนึ่ง นะอึบหนึ่งแล้วลองลงมือทำค่ะลองลงมือออกไปฝึกฝนลองไปหาความช่วยเหลืออยากพูดกับสามีแล้วไม่ให้ทะเลาะกันลองไปเรียนเรื่องการ communication ที่ดีที่จะทำให้คนสื่อสารกันแล้วลองฝึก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 ทีละนิดทีละนิดทีละนิดคุณจะพบเลยว่า มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นถ้าเทียบกับการไม่ได้ลงมือทำ และนี่คือห้าข้อสำหรับบทนี้นะคะใครอยากอ่าน case study หรือลึกๆก็สามารถไปดูหนังสือเล่มนี้อ่านได้เพิ่มเติมนะคะ